นี่น่าจะเป็นแปลงที่ ดีที่สุด ในบรรดาหกแปลง ถ้าดูจาก สภาพทั่วไปก็คือ เขาอยู่สูงกว่าทุกแปลงครับ นี่คือแปลงที่หนึ่งตอนแรกก็ เหมือนดูว่าเขาจะไม่โอเคละ ขึ้นเชื้อราแต่พอเรา มาดูแลเขาก็ ที่จริง ต้นเขาจะโตมากแล้วก็ออกดอก แต่ว่าด้วยสถานการณ์ทุกอย่างที่มันก็ทำให้เขาแคะแกนแล้วก็ ผลมันออกมาประมาณนี้ครับ แปลงนี้ทั้งหมดก็หนึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต้น ถ้าคิดต้นละ หนึ่งบาทก็ หนึ่งพันห้าร้อย บวกค่าปุ๋ย ค่า โน่นนี่นั่น แต่ยังไม่รวมค่าแรงก็ สองสามพัน ได้แล้ว แต่ดูโดยรวม ทั้งหมดแล้ว ไม่รู้จะได้ทุนคืนหรือเปล่า ก็มีสองแปลงที่ดีที่สุด แต่ตอนแรกๆที่เราที่ฝนยังไม่มา แปลงที่ห้าที่หกอะครับ จะสวยมาก แต่พอเราไม่ได้ดูแลเขา ไม่ได้เด็ดยอด ในวันเวลาที่ เขาจะต้องเด็ดนะครับ มันก็เลยทำให้ เกิดการชะงัก การใส่ปุ๋ย อะไรต่างๆ มันไม่ เป็นไปตามที่เขาต้องการ ก็เลยทำให้เขาออกมาสภาพประมาณนี้ครับ แต่หลักๆที่เราเจอ กับแปลง ที่แล้วนะครับ พอทำในกิ่งพอเรา ดูเขาจริงๆแล้ว สาเหตุสำคัญก็คือเรื่องของความแฉะ ความชื้นของดินมากกว่า รากเขาเน่าครับทำให้เขาไม่เติบโต แล้วก็ขยายไปไม่ได้กว่านั้นทำให้ระบบ ใบลำต้นอะไรต่างๆ มันก็เพี้ยนไปหมด ฉะนั้นเราจึงมาสังเกตแปลงนี้คือว่าเขากำลังเติบโตแต่ก็ มีการหยุดชะงักการเจริญเติบโต รวมทั้งการบำรุงด้วยปุ๋ยด้วยอะไรเราไม่ได้ทำเต็มที่ก็เลย นี่ครับ ทำให้เขาออกมาอยู่ในสภาพ ประมาณนี้ ต้นเล็กๆแค่แกนด้วย แต่พอออกดอกมาปุ๊บมันก็เป็นดอกเล็กๆครับ ที่จริงเขาจะโตมาก นี่ก็ไม่ได้ดูแลเลยนะครับ มีฝนมาเรื่อยๆ ฉีดฮอร์โมน ฉีด สารกระตุ้น ใส่ปุ๋ยอะไร มันก็ไม่ค่อยมีผลหรอกครับ เพราะว่า ด้วยลักษณะของเขาเนาะ ทั้งน้ำทั้งฝน ทั้งดินต่างๆ มัน ระบบเขาไม่ได้แล้ว ฉีดอะไรไปมันก็เขาไม่รับแล้ว เพราะว่าเขาอิ่มน้ำ แล้วก็ลักษณะต้น ลักษณะอะไรต่างๆ มัน มัน มันผิดเพี้ยนไปหมดแล้วด้วยนะครับ ต้นเล็กๆเขาพร้อมที่จะออกดอก แต่ถ้าเป็น ต้นที่เขาสมบูรณ์จริงๆ มันจะเป็นดอกเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเลย แต่นี่ก็ออกมาก็เบอร์สี่ เบอร์ห้าไปเลยอะ เป็นดอกเล็กไปเลย ซึ่งแตกต่างจากแปลงข้างบนนะครับ นี่แปลงข้างบนซึ่งเขา ปลูกทีหลังเราด้วย แต่ดูลักษณะต้นก็คือ โตแล้วก็สวย อันนี้คือเขามีเวลาดูแล แตกต่างกันมากเลย ด้วยความ สูงด้วย ลักษณะพื้นที่ด้วย เขาอยู่สูง ส่วนเราอยู่ต่ำ อันนี้ก็อมน้ำอยู่ตลอดเวลานะ แต่ด้วย สาเหตุหลายอย่างเนาะ ถ้าเราผู้ที่ ทำตรงนี้จริงๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของระบบนะครับ ระบบต่างๆ ซึ่งมันจะเอื้อ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไม่มีเวลามาดูแลเขา ทำให้ทุกอย่าง เพี้ยนไปหมด ไม่ได้ผลดังที่ พอระบบมันไม่โอเคแล้วก็ทำให้ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันไม่โอเคไปด้วย ก็เลยยิ่งเพี้ยนไปใหญ่ ทำให้ระบบ มัน ไม่ได้สักอย่าง เพราะว่าถ้าเราสังเกตก็คือว่า เมื่อรากข้างล่างเขา ไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถไปหากินได้ คือมันมีน้ำแฉะใช่ไหมครับ คือดาวเรืองเขาจะไม่ชอบอยู่แล้ว เขาก็พยายามที่จะขึ้นข้างบน นี่คือรากที่เขาที่พยายามจะ มาหากินข้างบน นะครับ หากินข้างบนในนี้นี่คือลักษณะของดาวเรือง ถ้าเรามีปุ๋ยพร้อม มีเวลาให้เขา มันก็น่าจะโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง โดยรวมแล้วคือระบบทั้งหมด คือมันยังไม่ลงตัว ทุกอย่าง ยังไม่พร้อม แต่หลักๆคือก็คือ ระบบโดยรวม ของเรา นี่ดูต้นนี้ครับ เขาพยายามที่จะขึ้นข้างบน มีดินมีปุ๋ยที่ไหนเขาก็พยายามที่จะขึ้นข้างบน ถึงแม้ข้างล่างเขาจะหากินไม่ได้ แต่เขาก็พยายามเต็มที่เนาะ นี่ครับคืออัปเดตล่าสุดหลังจาก ฝนตกมาเป็นอาทิตย์นะครับ แล้วก็มาต่อด้วยโนรูซึ่งเข้ามาหนักทางอีสานใต้ เข้าอุบลเข้ามาสุรินทร์ อันนี้ก็หลังจากโนรูไปมาแล้วหนึ่งวัน แต่ตรงนี้ก็ไม่ท่วมเยอะนะครับ แต่โดยรวม ที่นี่ที่อำเภอปราสาทนี่ก็ถือว่าท่วมอยู่นะครับ แต่ตรงนี้ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่ ยังไม่ถือว่า ส่วนของเราก็คือคงจะไม่ท่วมแล้วครับ แต่ว่า หลักๆก็คือ ระบบ และเวลาที่เราไม่ค่อยมีเวลาให้เขา นี่ครับ เวลาของเราส่วนมากก็คือ ไป วุ่นวายอยู่กับเรื่องของ ระบบของหนี้ครับ ซึ่งมันพัวพันมา ยาวนานเหมือนกัน ต้องเสียเวลา ไปใช้เวลาอยู่กับตรงนั้นไม่มีเวลาให้เขา ทำให้เขาออกมาได้แค่นี้ มันทำให้เราเข้าใจว่าบริบทต่างๆมันมีความสำคัญมากๆล่ะ ต่อการทำเกษตร ทำให้เรา ได้มองเห็นสภาพทั่วไปว่าอ๋อทำไมชาวบ้าน ทำไม ประชาชน ของประเทศนั้นประเทศนี้เขาจึงอยู่ใน ลักษณะที่ไม่ขยับตัวขึ้นไปได้ ก็พอจะมองเห็นโดยพื้นฐานก็คือเรื่องของ ระบบหนี้ ระบบการเป็นอยู่ มัน สำคัญมากๆครับ เงินที่ได้มาไม่มากมายนะครับการทำดาวเรือง ไม่ใช่แต่ว่ามันก็ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามันไม่มี ระบบหนี้ระบบอะไรเข้ามา เราก็สามารถที่จะ เดินไปได้อย่าง ผมมั่นใจว่า เราสามารถเดินไปได้ ในระบบที่เราค่อยเป็นค่อยไป และสามารถพัฒนาให้มีความเจริญ ไปได้อย่างแน่นอน เพราะมันเป็น ดาวเรืองเป็นพืชที่แบบ ถ้าเราปลูกตามสเต็ปจริงๆก็คือ สี่สิบห้า วันเราก็สามารถที่จะ เก็บผลผลิตได้ขายได้ครั้งหนึ่ง แล้วก็ถ้าเราดูแลดีๆถ้าเราทำเป็นอินทรีย์ ได้จริงๆพัฒนาสัก สามสี่ ปีดินมีคุณภาพ ปรับทุกอย่างให้มันเข้าระบบแล้วเราก็มีรายได้ทุกวันนะครับ รายได้ทุกวันเลย วันละสามร้อย สี่ร้อยถ้าปลูก หนึ่งพันห้าร้อย ต้นเนาะ สองวันสามวันเก็บก็ มีแปลงสักสองแปลงสามแปลงปลูกดอกไม้เสริม ผมว่ามันเป็นอะไรที่โอเคมากอะแต่ว่าช่วงแรกๆมันอาจจะหนักอยู่นะ เพราะว่ามันเป็น ส่วนมากก็คือมันเป็นพืชที่ มีความตอบสนองเร็วเนาะ ถ้าไม่ใช้เคมีมันก็ลำบาก แต่ว่าพอเรามาสังเกตดูอีกนิ้วคือว่าถ้าปุ๋ยเราโอเคอะการดูแลเรา ดีมันก็ มันก็ไปได้นะครับมันก็ดีมากๆเลยนะถ้าดินเราสมบูรณ์ก็คือ เราไม่ต้องมาแต่งอะไรมากในดินเขามีสารอาหารครบอยู่แล้ว แล้วก็ ทำแปลงทำระบบอะไรให้มันดีสัก สามสี่ ปีผมว่ามันโอเคมาก แต่ว่าเรื่องบริบทอย่างแรกก็คือเรื่องของ การเป็นอยู่ระบบหนี้การใช้ชีวิตอะไรต่างๆสิ่งนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องจัดการไปได้ก็บริบทตัวนั้นแหละครับ เราจะมองเห็นแบบอ๋อ จึงมีหลายคนที่พยายามที่จะมาเปลี่ยนแปลงระบบปรับโครงสร้างหนี้ อะไรต่างๆ เป็นเรื่องที่ ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ถ้าเรา แต่ถ้าพูดถึงว่า ไม่มีหนี้ ไม่มีอะไรแล้ว เราเริ่มต้นที่ศูนย์จริงๆอ่ะเราก็สามารถไปได้นะ บวกกับหนทางที่เรากำลังเดินอยู่ มันเป็นหนทางที่แบบ เรียบง่ายนะครับเรียบง่ายบวกกับ พอหนทางที่เราเดินบวกกับความเรียบง่ายแล้วก็บวกกับอินทรีย์ซึ่งมันไม่ต้องมีต้นทุนอะไรมากมายค่อยเป็นค่อยไป มันก็สามารถควบคู่กันไปได้ แล้วก็บวกลักษณะสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือดาวเรือง มันเป็นพืชที่เก็บได้เรื่อยๆไม่ได้เยอะแต่เก็บไปเรื่อยๆบวกความมัธยัสถ์เก็บการใช้ชีวิตอะไรต่างๆผมว่ามันสามารถเดินไปด้วยกัน ได้อย่างดีมาก แต่พอเรายังไม่พร้อมกับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลับมาทำสิ่งนี้มันก็เลย เป็นอะไรที่แบบขัดกันมากๆอยู่ แต่ว่าดูจากสภาวะแวดล้อม ที่สุรินทร์เนี่ยครับที่อำเภอปราสาทเนี่ย ดูลักษณะ สังคมและการเป็นอยู่ของเขาก็ไม่ได้ มีความดิ้นรนอะไร มากมาย นักเขาก็ใช้ชีวิตแบบ เรียบง่ายสบายดีอยู่นะ แต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจอะไรเขาก็ถือว่าอยู่ ในระดับหนึ่ง ถ้าเราปรับ สามารถปรับเรื่องของโครงสร้างของโครงสร้างหนี้แล้วก็ การใช้ชีวิต ที่มัน ที่มันดีขึ้นนะ เพราะว่าที่นี่ก็เหมาะนะ ก็เหมาะกับหลายๆอย่าง ที่พร้อมจะ พัฒนาประเทศหรือว่าพัฒนาคนให้ ก้าวต่อไปได้ เป็นแบบอย่าง เป็นโมเดล การใช้ชีวิต การเริ่มพัฒนาประเทศทำให้คนใช้ชีวิตอย่าง มีคุณค่าตามศาสตร์หรือสูตรต่างๆได้ อย่างดีมากๆ แต่ว่าจังหวะแรกเนี่ย มัน มันจะมารวมอยู่ที่กลับไปสู่พื้นฐานจริงๆ ก็คือเรื่องของ การใช้ชีวิต แล้วก็ปรับโครงสร้าง ทัศนคติหรือความเห็นต่างๆ ให้มันเข้ากับโลกหรือสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่ได้ นั่นคือเรื่องสำคัญที่สุด แต่พอเราจะไปพูดอย่างนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับวนมาหา เราเอง มัน มันทำให้เราได้เห็น ถึงสิ่งที่เรากำลังพูดกำลังทำว่า บางครั้งเราก็อยากช่วยคนอื่น แต่พอมันกลับมาสู่ ย้อนกลับมาหาเราแล้ว อ๋อ แม้แต่เรายังแก้ยากในเรื่องนี้ ฉะนั้นมันจึงทำให้เราต้องกลับมาทบทวน ที่ตัวเราเองอีกครั้งว่า มันต้องแก้ที่ตัวเราแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยเดินไปให้ได้ก่อน ส่วนนี้ก็คือแปลงที่ มันพอมัน เราคิดว่าเราใส่ปุ๋ยแล้วก็ เพิ่มพวกใบไม้ เพิ่มพวกแกลบลงไป คิดว่าเขาจะกลับมาฟื้น แต่มันก็ไม่ได้หรอก อันนี้เป็นเรื่องที่ เรายังไม่ได้เจอปัญหา เรายังไม่รู้ปัญหาของมันว่ามันคืออะไร ถอนออกหมดแล้วครับ เนี่ย กะว่าจะลงใหม่ แต่ก็บวกเหตุปัจจัย กลัวฝน กลัวอะไรด้วย ก็เลยทำให้ต้อง ต้องรอไปก่อน ต้องรอไปก่อน นี่คือเชื้อราเนี่ย มัน เรากะว่าจะ เก็บมันได้สัก เดือน สองเดือน สามเดือน ยื้อให้ได้ ให้แปลงนี้มันขึ้นก่อน แต่ก็ยื้อไม่ได้ แล้วก็แปลงนี้ก็ ไม่โอเคอีก ทำให้ระบบที่มันสะดุดอยู่แล้วก็ยิ่งสะดุดต่อไป นี่คืออัปเดต ล่าสุดจากเรานะครับ เดี๋ยวรออัปเดต อีกครั้ง จากเรานะครับเร็วๆนี้ สวัสดีครับ